แมคคาเดเมียของพี่ตุ๊กกี้ตัวแซบถุงละ 250 กรัม วันนี้ได้มา 2 ถุงค่ะ 2 ถุงเนี่ยรวมกันทั้งหมด 500 กรัมเลยนะ ราคาไม่ถึง 2 ใบแดง เม็ดกลมใหญ่น่ากินมาก กรอบหอมมันอร่อย เขามีที่แกะมาให้ด้วย ติดมาแบบนี้เลย ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะ แกะง่าย แมคคาเดเมียเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยนะ ใครที่ชอบกินถั่วกรอบๆนะคะ ลองกินเลย แมคคาเดเมียอร่อยมาก ส้มเลือกมาเป็นแบบอบเนยนะคะ อร่อยสดใหม่ มันกรอบมันนัวแบบ หวานหวานมันๆหอมหอมเนย อร่อยมาก ใครอยากลองกินแมคคาเดเมียของพี่ตุ๊กกี้ตัวแสบนะคะ กดตะกร้านี้ได้เลย ซื้อ 1 ได้อีก 1 ห่อเท่านี้เลย ทั้งหมด 500 กรัมค่ะ ไม่ถึง 2 ใบแดง พิกัดในตะกร้าค่ะ